เป็นความรู้สึกของตัวเอง การพัฒนาตนเองคือสิ่งที่ดีมากๆนะคะ การพัฒนาตนเองกับการกดดันตัวเองคนละเรื่องเลย พัฒนาตนเองเราดีขึ้นทีละ step ได้ เราไม่จำเป็นจะต้องไปดีแบบโอ้โหจนเราแบบทำอะไรเวอร์วังแบบที่เราไม่เคยเป็น ฉันต้องทำให้ได้แบบนี้นะ แต่การกะเกณฑ์ตนเองบังคับตนเองจนเกินไปจนตัวเองเหนื่อย นี่เขาเรียกว่ากดดันตนเอง แต่การพัฒนาตนเองค่อยๆทำได้ทีละน้อยทีละ step ทุกๆวันนะคะ เหมือนการที่หนูเนี่ยมารับการโค้ชเนี่ย มันเป็นการที่หนูจะได้ไปพัฒนาตนเอง ไปฝึกคิดแบบใหม่ อ๋อเป็นแบบนี้พี่ปัดบอกแบบนี้เนาะ ฉันคิดกับตัวเองแบบนี้นี่นา ฉันโอเค ฉันทำให้ชิล ทุกอย่างนะคะหนู การที่เราจะพัฒนาตนเองหรือฝึกฝนตนเองน่ะ มันอาศัยความมีวินัย แต่ต้องเบาสบายนะคะ น้องเจนมีจดอะไรไว้ไหมพี่ปัดอยากให้จดตรงนี้ไว้ อ่ะ ไปเอากระดาษมาจดเลคเชอร์ พี่ปัดจะโค้ชตรงนี้ด้วย คิดถึงตนเองน้อยไป แล้วแทบอยากจะบอกได้เลยว่าละเลยตนเอง เมื่อกี้หนูบอกพี่ปัดว่า หนูชอบให้คำปรึกษาผู้อื่น เพราะเห็นผู้อื่นสบายใจระบายความทุกข์ และผู้อื่นรู้สึกดี หนูโอเคมากเนาะแล้วพี่ปัดถามว่าแล้วหนูได้ให้กำลังใจตนเองไหม หนูบอกว่าน้อย นะคะ นี่คือการละเลยตนเอง มีไหม
แทบจะไม่ค่อยมีเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่า จะถามว่าเวลาอยู่
พอเราให้กำลังใจคนอื่นแล้วเขาสบายแล้วเขาได้ระบายความทุกข์แล้วเขานึกถึงหนูไหม พอทุกข์ค่อยมาหาหนูใหม่ ใครเก่งสุด ใครที่ต้องทนทุกอย่าง ตัวหนูไหม ตัวหนู ดังนั้นตัวหนูเนี่ยทำเก่งขนาดนี้ทำดีขนาดนี้ คนคนนั้นเพื่อนของหนูที่มาปรึกษาไม่ได้มาเห็นคุณค่าหนูหรือว่าอะไรมาดูอะไรหนูใหม่อีก ดังนั้นตัวหนูเองต้องเห็นคุณค่าตนเอง ตัวหนูต้องรู้นะคะ ว่าตัวเองเนี่ยโคตรเก่งเลย หนูฟังพี่ปัดนะ เราอยู่กับตนเองมาตั้งแต่เกิด เจออะไรเรียนหนังสือมาโตมามาทำงานเนาะ เจอผู้คนเจอใครอะไรก็ช่าง เรามีตัวเราเนี่ย อยู่กับเราตลอดตั้งแต่แรก ดังนั้นคนที่เราต้องไม่ละเลย และต้องนึกถึงตลอด ต้องให้ความรัก ต้องให้คุณค่าตลอดคือตัวเราเอง เดี๋ยววันนี้นะคะ จะเข้าถึงจิตในเรื่องของการคิดถึงตนเอง ไม่ละเลยตนเองด้วยมาร์กไว้เลยค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันอีกยาวๆหลายหัวข้อ มันสำคัญกับเรื่องที่หนูไม่เชื่อมั่นตนเองนะคะ และไม่มั่นใจในศักยภาพของตนเองทำให้หนูคิดมากแล้วแคร์คนอื่นจนเกินไป นี่มันคือเขาเรียกว่าต้นตอของโรค โรคที่ไม่มั่นใจในตนเอง โรคที่แคร์คนอื่นมากเกินไป เพราะเกิดจากการที่หนูรักตนเองน้อยไป และละเลยตนเอง นี่คือ main หลักเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการเนี้ยที่พี่ปัดจะ mark ไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไป เพราะตอนนี้เราอยู่กันในหัวข้อ สิ่งที่ตัวเองทำได้ดีอยู่นะคะ น้องเจนจดทุกอย่างไว้เนาะโอเค ใครสักคนมาติเราหรือการที่เราเห็นจุดบอดของตัวเองอย่างเรื่องคอมพิวเตอร์ของหนูเนี่ย พอหนูโดนดุครูดุปุ๊บหนูก็พัฒนาตนเองเฮ้ยฉันจะไม่แบบต้องมาโดนด่ากลางห้องอีกแล้ว มันก็กลับกลายเป็นข้อดี ที่ทำให้เราเก่งขึ้น มันเปลี่ยนแค่มุมมองและวิธีคิดเอง เช่นเดียวกันถ้าตรงจุดไหนในเรื่องอื่น เดี๋ยวเราค่อยจะมาอันนี้กันอีกเนาะว่าตรงไหนที่หนูเก่งและมีความสามารถและทำได้ มันสามารถไปต่อยอดกับเรื่องอื่นอีกว่า เออ ถ้าตรงนี้เรายังไม่เก่ง เราก็ฝึกฝนได้นี่หว่า ถ้ามันไม่ได้เกินไป ถ้าไม่ได้อยู่ๆจะให้หนูไปผ่าตัดใครอย่างเงี้ยเออนะมันต้องไปเรียนแพทย์ไง ถูกไหมแต่ถ้ามันเป็นเรื่องอื่นที่เราสามารถต่อยอดตัวเองไปได้อะหนูก็สามารถเรียนรู้ได้ว่าเป็ดอาจจะบอกทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนั่นไม่ได้ดี แต่เปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าเป็น multitasking ทำได้หลายอย่าง เบ็ดเสร็จ อันนี้ฉันก็ทำได้นี่ฉันสามารถทำได้อ่ะพอเรารู้ตัวแล้วว่าเราเป็นเหมือนเป็ดในความคิดของหนูอ่ะต่อไปหนูจะต้องไปฝึกกับตนเองให้เป็น multitasking ที่ทำได้หลายๆอย่างและดี เราสามารถทำได้ดีทุกอย่างเลยนะ แต่มันไม่จำเป็นจะต้องดีเท่าๆกัน หนูนึกออกไหมคะ ไหนยกตัวอย่างพี่ปัดหน่อยอะไรบ้างที่หนูคิดว่าหนูทำได้
อย่าง ด้านคอมพิวเตอร์อะค่ะ
ค่ะ